ท่วมอีกแล้ว ฝนกระเด็น เบิ่งหุ่นน้ำโอ้โห ท่วมชะเลย ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ครับ ฝนตกย่ำได้เอาย่ำนั่นละเส้นนี่ ฝนตกอีก ตกย่ำเลยท่วมย่ำนั่นเส้นนี่ อันนี้เส้นเอ่อ
มันสิไปได้บ่ฮะ
นี่รถเขาก็ไปเลยล่ะ
อ๋อคันหน้าจอดอยู่เลย
อันนี้เส้นนี่อย่างก็เส้นมะลิวัน
นี่วัน อืม
เป็นประจำอะ แต่มอไซค์มอไซค์ไปได้เฮาก็ต้องไปได้ โอ้ มาเบิ่งกันมาเบิ่งกันพุ่น
ท่วมทุกปีคันฝนตกน่ะ
อืม
เป็นประ เป็นประจำเลยของปี
มันจะท่วมแบบนี้ล่ะ เส้นมะลิวัลย์
ทางสิไปบ้านเพชรนั่นล่ะ โอ
ห้น้าหมู่บ้านแถวหน้าหมู่บ้านศรีบุรีหน้าหมู่บ้านชลพฤกษ์ชลอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ศิวลี ชลพฤกษา
เรียบร้อย
บ้านพฤกษา
จักรยาน
โอ้ย
<laughs> อ้าวรถตู้คันนั้นคือดับอ่ะเนี่ย
รถตู้ รถตู้ติ
รถตู้น็อกแล้ว
จักรยานย่านนอกบ่นอก
จักรยานจักรยานน็อกแล้วจักรยาน
จักรยานนอกบ่
เออ โอ้โห
อย่าหยุดเด้ออย่าหยุดเด้อ เลย
มันก็ต้องไปค่อยๆกันสิแหล้วไปแห้งแล้ว น้ำกระเด็นเข้าไอ้เครื่อง
ทอตำหรือเปล่า
มันดับหรือมันติด ดับ
ดับเลย
เออ
เลย
น็อกครับ
ไปไหวบ่ล่ะ ไปได้อยู่ โอ้ย ทออยู่ข้างล่างพุ่นเนาะ
น็อกน็อกน็อก แล้วรถตู้มันเกิดบ่สูงวะเนาะรถตู้มันเตี้ยวะ
ลงดอกแม่น มันเด็กทออยู่ข้างใต้มันก็นอกเลย
น็อกเด้อ
เลี้ยวบ่อัน
มันสิต่ำอยู่ต่ำอยู่ช่วงนี้แหละ
แม่น ขึ้นเทิงไปก็บ่ต่ำแล้ว
เออขึ้นเครื่องไปก็หายแล้วมันจะมีช่วงนี้แหละ โอ้ตกแต่เมื่อคืนนี่เฮ็ดเส้นเลย ได้เรื่องเลยครับ อืม เส้นนี้ก็ระวังเด้อเส้นนี้ช่วงนี้
ขอ ขอเลื่อนแน่เด้อขอเลื่อนแน่
จักหน่อยออกจากบ้านบ่ได้แล้วจักหน่อยนี่
อืม
ว่ามันตกกัน มันตกแต่เมื่อคืนนี่เลย
อืม
อ่าคันออกมาเส้นนี้ก็หลุดแล้วบัดหน้าปั๊ม ปอ ทอ นะ
เลาะแถวหน้าหมู่บ้านศิวลี มาริวันบ่
ออกมานี่ก็หลุดแล้ว โอ้ตกก็ตกคักโพดฝน บัดนี้นะที่เขา ถามหาฝนดีนัก ถามหาฝนว่าเฮ้ยฝนคือบ่เห็นเพิ่นว่า
น้ำก็บ่ท่วมเป็นได้บ่
เออน้ำ น้ำคือบ่ท่วมคือจั่งซุปีเพิ่นว่า
เป็นได้ล่ะบ่ตอนนี้ <laughs> น้ำท่วม น้ำท่วมเลย ถามดีนัก
ท่วมซุปี ท่วมซุปีเป็นซุปี
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ท่วม
อืม ตกมาตลอดฝนกระเด็น ก็ยังว่าเขาว่าพายุเข้า ฝนตกฮอด วันที่ยี่สิบเอ็ดบ่ แต่ เรายังมีงานเฮ็ดอยู่ภายในมันก็พอเฮ็ดได้ ไปโกบอนเรา หาซื้อของโกบอนเฮ็ดงานก่อนครับ บ๊ายบาย